ฉันกำลังยืนอยู่ท่ามกลางความผิดหวังมากมายคล้ายว่าทุกอย่างเป็นเพราะฉัน ทนกับความผิดนั้น แต่พอจะอธิบายกลับกลายเป็นฉันเองที่ผิดหวัง จะผิดไหมที่ตัวฉันยังผูกใจเจ็บอย่างนั้น มีบ้างไหมสักคนที่เข้าใจและไม่มองฉันผิดไป เพราะว่ามันไม่มีสิ่งใดทดแทนความเจ็บที่มาจากปลายนิ้วมือของใครต่อใคร ทับถมไปด้วยถ้อยคำตอกและย้ำให้ใจต้องเจ็บช้ำ ฉันพยายามแล้วแต่ข้อความที่เห็นยังทิ่มแทงว่าเคยพ่ายแพ้และอ่อนแอสักแค่ไหน ยังไม่รู้เมื่อไรที่ใจจะลืม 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 ฉันยังคงยืนอยู่ท่ามกลางความกดดันที่ฉันกลัว ไม่มีโอกาสแก้ตัว มัวแต่ตั้งคำถาม พยายามไปทำไมก็สุดท้ายยังเหมือนเดิม เลยได้แต่คิดว่ามันผิดไหมที่ตัวฉันยังผูกใจเจ็บอย่างนั้น มีบ้างไหมสักคนที่เข้าใจความอัปยศที่เกิดกับฉัน ศักดิ์ศรีคำคอมาลายสิ้น เกิดเป็นมลทินฉันไม่เคยก่อ กัดกินจิตใจไปจนท้อ ตัดพ้อเพียงเพราะทำใครผิดหวัง ผู้ใดทำชั่วไม่ละอากระหายศักดาจงระวัง หักรังคันนั้นฉันยังจำฟัง เวรกรรมจะตามมาเมื่อลงทัน อย่างที่มันเคยทำกับฉัน มันไม่มีสิ่งใดทดแทนความเจ็บที่มาจากปลายนิ้วมือของใครต่อใคร ทับถมไปด้วยถ้อยคำตอกและย้ำให้ใจต้องเจ็บช้ำ ฉันพยายามแล้วแต่ข้อความที่เห็นยังทิ่มแทงว่าเคยพ่ายแพ้และอ่อนแอสักแค่ไหน ยังไม่รู้เมื่อไรที่ใจจะลืม ยังไม่รู้เมื่อไรที่ใจจะลืม ยังไม่รู้เมื่อไรที่ใจฉันจะลืม